เนี่ย นี่เป็นเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้นะครับสำหรับพรรคกล้าธรรม แม้ว่าตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ครับอาจารย์แหม่ม จะอยู่ในฐานะของการเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อวานนี้ก็มีการจัดประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับ นะฮะแต่ว่าเป็นที่รับรู้รับทราบกันเมื่อพูดถึงพรรคกล้าธรรม คนที่นึก ผู้คนโดยทั่วไปจะนึกถึงเป็นคนแรกก็คือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ และจริงๆแล้วควันหลงจากการเลือกนายกอบจที่ผ่านมานะครับ ขณะที่พรรคสีส้มครับพรรคประชาชนดูจะตื่นเต้นกับการปักธงได้ว่าที่นายกอบจจังหวัดลำพูนนะครับคุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์นะครับ นะฮะได้ไปหนึ่งเก้าอี้นายกอบจที่จังหวัดลำพูนครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยพรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นพรรคขนาดเล็กค่อนไปทางขนาดกลางครับ ก็มีว่าที่นายกอบจในสังกัดของพรรคกล้าธรรมไปแล้วหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือว่าที่นายกอบจจังหวัดสมุทรสงครามก็คือคุณเจษฎายานประภาสิริครับ นะฮะซึ่งเปิดตัวใส่เสื้อของพรรคกล้าธรรมไปแล้ว และเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมนะครับในการประชุมสามัญของพรรคนะครับเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับ เพียงแต่ว่ากรณีของคุณเจษฎานั้นอาจจะไม่ได้รับความสนใจจากสื่อมากเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าสื่อโดยส่วนใหญ่ก็พุ่งเป้าไปที่ความเคลื่อนไหวของพรรคกล้าธรรม และพุ่งเป้าไปที่สจจอยครับก็คือคุณณภาพัฒน์ อัญชสานิชมนครับ นี่เป็นว่าที่นายกอบจจังหวัดปราจีนบุรีครับเป็นภรรยาม่ายนะครับของอดีตสจโต้งก็คือนายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์ครับ นะฮะ ซึ่งคนนี้เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีครับว่าเป็นบุตรบุญธรรมของโกธรนะครับนายสุนทรวิลาวัฒน์ บ้านใหญ่แห่งจังหวัดปราจีนบุรีก่อนที่จะเกิดความขัดแย้งเกิดเกิดขึ้นนะครับนะฮะ ตัวของสจจอยเมื่อวานนี้ที่ไปปรากฏตัวในงานนี้นะครับเจ้าตัวพยายามที่จะแจกแจงอธิบายนะครับบอกว่ามาเนี่ยในงานเพื่อที่จะมาขอบคุณร้อยธรรมนัสพรหมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ซึ่งก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกรณีที่ไปช่วยหาเสียงจนกระทั่งชนะการเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะฮะ นอกจากสจจอยเนี่ยนะครับก็ยังมีว่าที่นายกอบจอีกคนหนึ่งครับที่น่าสนใจครับ เป็นว่าที่นายกอบจจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็คือคุณสรัญญาสุวรรณพรหม นี่ก็เป็นทายาทจากบ้านใหญ่นะครับสุวรรณพรหมของหนองบัวลำพูครับ เป็นบ้านใหญ่ของอดีตสสและสวณปัจจุบันด้วยครับ ก็ไปร่วมปรากฏตัวในการประชุมใหญ่ของพรรคก้าวกล้าธรรมเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าการไปปรากฏตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นการประกาศตัวว่าจะเป็นสมาชิกของพรรคกล้าธรรมนะครับ แต่การมีคนระดับว่าที่นายกอบจหลายจังหวัดครับ ถือว่าแต่ละคนนั้นก็เป็นคนดังไปร่วมปรากฏตัว ในการประชุมสามัญเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ในทางการเมืองนั้นปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่เป็นการโชว์พาวครับ แล้วก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตแบบไม่ธรรมดาของพรรคกล้าธรรมครับ ในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคการเมืองขนาดเล็กก็ดีพรรคการเมืองขนาดกลางก็ดีอยู่ในช่วงภาวะถดถอยครับ นะฮะแม้แต่พรรคพลังประชารัฐครับพรรคที่ร้อยธรรมนัสเคยเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ ก็อยู่ในสถานการณ์จังหวะช่วงเวลาของขาลงเช่นเดียวกันครับ แต่มันต่างจากพรรคกล้าธรรมซึ่งเพิ่งจะมีการเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ครับ กับพังงาดและอยู่ในช่วงของการสะสมคนนะครับ สะสมคนเห็นได้ชัดอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้การเติบโตของพรรคกล้าธรรมก็ดีหรือแม้แต่ตัวของร้อยธรรมนัสที่เป็นตัวขับเคลื่อนคนสำคัญเนี่ยมันมีหลายปัจจัยครับเป็นตัวสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการมีคุณสมบัติเป็นคนใจถึงพึ่งได้ของร้อยธรรมนัสครับ นอกจากนี้ยังเป็นมือประสานสิบทิศครับประสานได้กับทุกพรรคพรรคใหญ่พรรคเล็กทุกกลุ่มการเมืองครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นบุคคลที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับดูจะไว้วางใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นพอสมควรนะครับ มีการมอบหมายภารกิจสำคัญให้หลายเรื่องครับ แม้แต่กรณีของการเลือกนายกอบจที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ร้อยธรรมนัสเนี่ยไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่กลับได้รับมอบหมายให้เป็นคนไปดูแลการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ชื่อของร้อยธรรมนัสการไปปรากฏตัวของร้อยเอกธรรมนัสนะครับและคุณชาดาไทยเศรษฐ์และคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ มันส่งผลในพื้นที่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ นะฮะทำให้บรรดาฐานเสียงนะครับบรรดาหัวคะแนนไม่ว่าจะเป็นสจไม่ว่าจะเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ คนในเครือข่ายของบ้านใหญ่โกธรสุนทรวิลาวัฒน์ ถ้าไม่เปลี่ยนใจมาสนับสนุนสจจอยก็ต้อง วางตัวอยู่เฉยๆครับนิ่งๆไม่ต้องไปเคลื่อนไหวอะไรครับ เพราะบางส่วนนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ครับเรื่องหลังลายก็ดีครับเรื่องมีการมีสะเก็ดแผลนะครับนะฮะที่พร้อมที่จะถูกเปิดได้ทุกเมื่อครับ นั่นเป็นเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้สจจอยนั้นสามารถเอาชนะคู่แข่งจากค่ายสีส้มได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งครับในการเลือกนายกอบจปราจีนบุรีที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ร้อยธรรมนัสนั้นก็ออกมาพูดเคลมเรื่องนี้ครับ บอกว่าเป็นผลงานของตัวเองและทีมงานในการลงไปที่ไปช่วยหาเสียงให้กับสจจอยนะครับ นะฮะ ที่สำคัญเนี่ยก็ได้อธิบายนะครับถึงแม้ว่าสจจอยนั้นจะลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับนะฮะแต่เขาบอกว่าตัวของร้อยธรรมนัสเป็นคนติดต่อเป็นคนประสานให้สจจอยเนี่ยได้มีโอกาสไปคุยกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยสุดท้ายก็ได้รับเลือกลงสมัครนายกอบจในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับ นะฮะส่วนเรื่องที่จะย้ายมาร่วมทีมกับพรรคกล้าธรรมหรือไม่นั้นมันเป็นเรื่องในอนาคต แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับร้อยธรรมนัสพูดชัดเจนเมื่อวานนี้บอกว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยอยู่ในระหว่างการเตรียมเลือกเฟ้นคนลงสมัครสสที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วยครับ นั่นเท่ากับว่าจะสู้ศึกนะครับในหลายพื้นที่ในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ ตัวของร้อยธรรมนัสก็ปฏิเสธไม่ได้ครับในช่วงหลังๆบทบาทความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยสปอตไลท์จับจ้องอยู่อย่างต่อเนื่องครับ เอากันตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยพักโทษครับ ออกจากชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นการเดินสายไปที่ไหนช่วงแรกๆเนี่ยจะมีร้อยธรรมนัสเนี่ยไปปรากฏอยู่ในงานอย่างต่อเนื่องครับ นับตั้งแต่ปิ๊กบ้านครั้งแรกในรอบสิบเจ็ดปีของคุณทักษิณครับ ร้อยธรรมนัสก็ไปนะครับ หลังจากนั้นมาอีกหลายต่อหลายงานก็จะปรากฏภาพของร้อยธรรมนัสอย่างต่อเนื่องนะครับนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจาก ความสัมพันธ์ที่แน่นปึกนะครับสำหรับร้อยธรรมนัสกับตัวของคุณทักษิณ ซึ่งจริงๆแล้วเขารู้จักแล้วก็ช่วยงานกันมาตั้งแต่คุณทักษิณนั้นตั้งพรรคไทยรักไทยใหม่ๆเลยนะครับ และตัวของร้อยธรรมนัสนั้นก็เคยลงสมัครสส ในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยครับในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนั้นก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันครับมีความพยายามในการที่จะขัดขวางเรื่องของการเลือกตั้งกกต.ก็เลยประกาศเป็นโมฆะนะครับ นะฮะ ซึ่งแน่นอนที่สุดครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนเห็นเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจของคุณทักษิณที่มีต่อร้อยธรรมนัสครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับคงจะจำก็ได้ครับ ช่วงที่คุณทักษิณนะครับ เดินทางไปพบกับอันวาอิบราฮิมครั้งแรกครับ หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเพราะว่าอันวานั้น ตอนนั้นกำลังจะเข้ารับตำแหน่งประธานอาเซียนครับ นะฮะ ก็มีปรากฏข่าวคราวนะครับว่าร้อยธรรมนัสเนี่ย ร่วมเดินทางโดยเรือยอชต์ครับจากจังหวัดภูเก็ตนะครับไปที่เกาะหลีเป๊ะเพื่อไปเจอกับอันวาอิบราฮิมนะครับ ตอนนั้นก็มีการ ตีปี๊บเหมือนกันครับผ่านสื่อของไทยหลากหลายสื่อนะครับ นะฮะ บอกว่า ได้มีการเจอกับคุณอันวาเนี่ยบนเรือยอชต์กลางทะเลครับ นะฮะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ผู้คนก็งุนงงสงสัยว่าทำไมไปเจอกันบนเรือยอชต์กลางทะเลครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นผลพวงจากครั้งแรกมีการตีข่าวว่าทั้งคู่จะเจอกันนะครับที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียครับ ซึ่งถ้าไปเจอกันที่ลังกาวีมาเลเซียเนี่ยคุณทักษิณต้องไปขออนุญาตศาลเดินทางออกนอกประเทศด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นไม่มีข่าวข่าวเรื่องของการไปขออนุญาตศาลครับ นะฮะสุดท้ายหลายคนก็อาจจะถึงบางอ้อนะครับเพราะว่าใน Facebook ของอันวาอิบราฮิมเนี่ยมีการโพสต์ข้อความว่าไปพบไปเจอแล้วก็ไปร่วมรับประทานอาหารกับคุณทักษิณบนบกครับไม่ใช่บนเรือยอชต์กลางทะเลครับ ซึ่งก็คาดหมายว่าน่าจะเป็นโรงแรมหรูนะครับบนเกาะหลีเป๊ะของฝั่งประเทศไทยนะครับ นี่ก็คือผลงานที่สะท้อนให้เห็นความแน่นแฟ้นนะครับถึงแม้ว่าการเดินทางไปที่หลีเป๊ะครั้งนี้เนี่ย จะมีความระมัดระวังไม่ให้มีปรากฏภาพของร้อยธรรมนัสร่วมเฟรมกับคุณทักษิณเลยแม้แต่ภาพเดียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลในเชิงทางการเมืองนั่นแหละครับ คราวนี้กลับมาว่ากันนะครับในเรื่องบทบาทของร้อยธรรมนัสนะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยก็ยังคงเป็นคนที่เดินสายประสานกับพรรคการเมืองขนาดเล็กแล้วก็ดึงสสพรรคการเมืองขนาดเล็กมาร่วมอยู่กับพรรคกล้าธรรมครับอย่างน้อยก็ สามสี่ คนนะครับ นะฮะและการประสานกับทางพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยหลายคนก็คงจะจำก็ได้ครับในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยธรรมนัสเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญครับคอยหน้าทำหน้าที่ในการประสานติดต่อหรือแม้แต่นัดพรรคการเมืองขนาดเล็กมาร่วมรับประทานอาหารกันครับ กลายเป็น ที่มาของเรื่องราวข่าวคราวว่าลิงกินกล้วยนะครับ นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่สร้างทั้งสีสันแล้วก็สร้างความเอื่อมระอานะครับในอีกด้านหนึ่งให้กับคอการเมืองเพราะมองว่านี่มันเป็นเรื่องเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ของพรรคการเมืองขนาดเล็กนะครับ และก็เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องพรรคการเมืองขนาดเล็กนี่แหละและก็เกี่ยวโยงไปถึงกระแสข่าวนะครับบอกว่าจะมีการคว่ำล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับกลางสภาในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นะฮะตอนนั้นกระแสความเคลื่อนไหวนี่ในสภาเป็นไปอย่างเข้มข้นครับ สุดท้ายหลังมีการโหวต โหวตให้กับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายครับตัวของร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าและอาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์อาจารย์แหม่มก็ถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีครับ นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของร้อยธรรมนัสซึ่งตอนนั้นยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ และถ้าย้อนกลับหลังกลับไปอีกหน่อยครับตัวของร้อยธรรมนัสเนี่ยก็เคยโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับ จากฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน กรณีอะไรครับกรณีขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครับ เนื่องจากต้องคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียครับคงจะจำกันได้กรณีมันคือแป้งอันลือลั่น นะฮะนอกจากนี้ครับร้อยธรรมนัสเนี่ยยังโดนไปอีกหลายเรื่องครับตกเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องครับรวมทั้งเรื่องปริญญานะครับเรื่องปริญญาเอก นะฮะเรื่องวุฒิการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย University ครับ เพราะมีการไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่าเอ๊ะนี่มันเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับที่คุณหมอเกตครับแพทย์หญิงเกตกมลเปลี่ยนสมัยสวคนดังครับ ที่โชว์ ดีกรีการจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับก็เลยกลายเป็นเป้าวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรในช่วงนั้น ไม่เพียงเท่านั้นครับตัวของร้อยธรรมนัสเนี่ยยังมีเรื่องราวข่าวคราวที่เป็นประเด็นบนหน้าสื่อเรื่องความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐกับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับลุงป้อมครับ นะฮะในช่วงที่มีการฟอร์มรัฐมนตรีครับตั้งรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรคงจะจำกันได้ครับ พรรคพลังประชารัฐตอนนั้นยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อรัฐมนตรีโควต้าของพรรค โดยลุงป้อมเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีชื่อของร้อยธรรมนัสอยู่ในรายชื่อโควต้ารัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ มันนำไปสู่กระแสความไม่พอใจถึงขั้นแตกหักมองหน้ากันไม่ติดครับนะฮะของสองขั้วสองฝ่ายในพรรคพลังประชารัฐครับ เพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลแพทองธารชินวัตรนี่ เรียกว่าพรรคเพื่อไทยนั้นให้น้ำหนักกับเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติและคุณสมบัติต้องห้ามของคนเป็นรัฐมนตรีอย่างเข้มข้นครับ สุดท้ายทางออกที่ออกมาก็คือว่า ทางร้อยธรรมนัสเองก็ตัดสินใจส่งชื่อน้องชายครับก็คือคุณอัคราพรหมเผ่าไปเป็นรัฐมนตรี และก็ส่งชื่อ คนที่เป็นพ่อครับก็คือคุณอิทธินะครับอิทธิ สิริรัตยากรครับไปเป็นรัฐมนตรีแทนคุณลูกครับก็คือคุณอรรถกรสิริรัตยากรนะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงนั้นบอกว่านี่เป็นรัฐมนตรีโควต้าตระกูล หรือโควต้าครอบครัวนะครับหรือรัฐมนตรีนอมินีก็กลายเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่คงจะจำก็ได้ซึ่งโดนเข้าไปหลายดอกแบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นเป็นนักการเมืองคนอื่นเนี่ยเดินต่อยากครับบนเส้นทางทางการเมืองในยุคสมัยปัจจุบันแต่แปลกตรงที่ร้อยธรรมนัสเนี่ยกลับกลับอยู่ตรงข้าม กลับได้รับการยกเว้นนะครับ ทั้งบทบาทในฐานะส่วนตัวก็ดีทั้งบทบาทในฐานะของการขับเคลื่อนพรรคกล้าธรรม พรรคกล้าธรรมเนี่ยกลายเป็นพรรคทางเลือกโดยเฉพาะยิ่งของนักการเมืองด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองประเภทชอบคนใจถึงพึ่งได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็น คุณสมบัติ ที่มีความสำคัญเข้มข้นมากสำหรับคนที่เป็นบิ๊กในพรรคการเมืองโดยเฉพาะยิ่งตำแหน่งเลขาธิการพรรคครับ คือแต่ไหนแต่ไรมาพรรคการเมืองในบ้านเราต้องการเลขาธิการพรรคสไตล์ของคุณธรรมนัสนี่แหละเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ตัวของคุณธรรมนัสจะ สามารถสร้างพรรคกล้าธรรมให้กลายเป็นพรรคที่เป็นทางเลือกของนักการเมืองได้ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นการทำทำให้เกิดความโดดเด่นในตัวของร้อยธรรมนัสครับสามารถที่จะไปกลบเรื่องราวที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือกลายเป็นจุดด้อยของตัวร้อยธรรมนัสได้เกือบมิดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของร้อยธรรมนัสณปัจจุบันครับถ้าไปลองดูพรรคกล้าธรรมนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ